สวัสดีครับผม Nui Percussion นะครับ วันนี้เราเรามาอยู่กันกับ Game GTA V ในซีรีส์ของ จี ที เอ Modify ใน part ที่ สี่ นะครับผมเอาละ วันนี้เราจะมาแต่งรถคันนี้เลย เห็นมีน้องคนหนึงเขา request มานะครับ ไม่รู้ว่า request มากี่คน จัดมา เป็นรถของเบนนี่ซีรีส์ของเบนนี่เหมือนเดิมครับ คือคันนี้เลย ไหนวะจำไม่ได้ อ๋อนี่ มันชื่ออะไรออเบนี่อ๋อออเบนี่อะไรบัคเคเนียเหรอบัคเคเนอร์บัคเคเนอร์สักอย่าง ราคา สองหมื่นเก้าพัน จดราคาก่อน เป็นรถซีรีส์ของวันนี้เราจะมาอุ้ยไม่เกือบหล่น วันนี้จะมาแต่งในซีรีส์ของ muscle นะครับ รถอเมริกัน muscle ก็อย่างที่คนคนเขารู้กันนะครับ รถรถอเมริกัน muscle นี้จะเป็นรถที่ค่อนข้างแรงต้นนะครับ อ่าโอเคจัดมาแรงต้นก็ช่างเราไปแต่งเราเน้นสวยงามครับ ความแรงคิดว่าเป็นผลพลอยได้ โอเคจัดมาเราดูรถกัน ผมก็ซื้อตุนเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลงรถเราเรียบร้อยแล้ว มาส่งเรียบร้อย ดูซิว่าวันนี้เราจะแต่งออกมาได้สวยขนาดไหน โอเค ลงมาที่โรงจอดรถครับ ลงมาแล้ว ไหนว่าเอออยู่นั่นไง โอเค เรามาไล่กันเลยดีกว่าทีละคันนะครับ คันนี้ ใน part ใน part แรกก็คือแต่งซูตานนะครับ คันนี้ part ที่สองก็แต่งไอ้รถแพนโตปิ่นโตเลยเนี่ย แล้ว part ที่แล้วเราก็แต่งรถบัญชีเบลโดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แหมสวยแจ่มแจ่มเชียววันนี้โอเค เราจะมาแต่งใน ที่เรื่องของ muscle บ้างนะครับ ผมก็ผมเองโดยส่วนตัวผมว่าไม่เคยแต่ง muscle นะ ส่วนตัวผมชอบรถสปอร์ตมากกว่าครับ ดูซิว่ารสนิยมในการแต่งรถผมจะเป็นยังไงบ้างโอเค มา test รถก่อนเลยครับ รถ ก็นั่นแหละครับตามเสียงครับ เดี๋ยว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 โอเคเกือบไป ไปหาลามาครับ เพราะว่าโอ้ลามาก็คือนั่นแหละเบนนี่แหละ ที่เดียวกันอ่ะชิบหายเลี้ยวนี้ ขับรถก่อนโอ ดูดูขับรถ รถ muscle ส่วนใหญ่นี้จะเป็นรถที่ค่อนข้างเลี้ยวได้ค่อนข้างยากครับถ้าเลี้ยวทีนี่คือรถ ท้ายมันจะปัดเลยครับ เลี้ยวยากมากพวงมาลัยแข็งนะเอาง่ายๆเอ้ยใจเย็น เดี๋ยวมาเดี๋ยวยากว่ะ โอเคครับไป ดูซิวันนี้จะถึงอู่ไหม อู่เบนนี่ก็อยู่ไม่ไกลไม่ค่อยไกลเท่าไหร่จากอพาร์ตเมนต์เราครับ อพาร์ตเมนต์คุณป้าไม่เกี่ยว ดูมันจะ drift มามามา เฮ้ยลืมไปก่อนอื่นเดี๋ยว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 แวะจอดก่อน จอดข้างทางกันเลย เรามาดูภายในรถก่อนดีกว่าครับส่วนประกอบรถก่อนแต่งโอเคประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรเดิมๆนะ เอ่อเราจะเปิดประตู ให้ดูข้างในกัน จัดมามันเปิดได้กี่อันวะ อ๋อเปิดได้สี่ที่นะครับมีประตูสองข้างและสองฝั่งแล้วก็กระโปรงหน้ากับกระโปรงท้ายครับนี่นะเดิมๆเลย ไม่มีอะไรครับ คลาสสิกคลาสสิกธรรมดา โอเคจัดมา แล้วเราก็ไปเอ่อ ไปอู่ของเมนนี่กันเลย ขับไป เดี๋ยวรถเป็นรอยมากเลยมันซ่อมแพง ผมว่าผมว่านะรถเนี่ยมันไม่ค่อยแรงหรอก มันอย่างไม่จะ แต่มันออกตัวเร็วดีนะผมชอบ ชอบแค่อย่างนี้แหละออกตัวเร็ว โอเคมาถึงแล้วครับอู่เบนนี่มอเตอร์เวิร์ก จัดมาเข้าไปกันเลย ถึงแล้ว เบนนี่แต่งให้หน่อย มามาแต่ง muscle บ้างมาถึงอัปเกรดกันเลยเหรอโอ้โหเย็ดเคอัปเกรดสามแสนเก้าแพงสัตว์ แพงกว่ารถอีก <laughs> ทำไมมันไม่ขายรถที่มันอัปเกรดมาแล้วเลยวะ คนดูเขาจะซื้อดูดิมันมีอะไรแปลงๆบ้าง เย็ดเคงอเด้งได้เป็นรถสปอร์ตครับรถมันจะรถช่วงมันยาวขึ้นครับแล้วก็ เปิดประทุนนะบนหลังคาไม่มีโอเคมาถึงไส้กรอกเลย ราคาสองหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกทีแล้วกันตอนแต่งเสร็จ เบรกใส่อันสุดอันแพงสุดเลยเจ็ดพัน bumper bumper หน้าใส่ดีไหมอะสีดำๆเหรอ ใส่สวยไหมอะเข้าปะ เฮ้ยแต่ใส่ดีกว่าให้มันติดเหมือนกับมันติดพื้นอะเหมือนโรเตี้ยครับ หนึ่งพัน บวกกับ bumper หลังโอเคอีกหนึ่งพัน แล้วก็มาแต่งใส่เซสซี่แท้งตรงไหนวะ ด้านใต้อ๋อโหด้านใต้มันต้องดีไซน์อีกวะ มันต้องอะไรมาอ่าใส่เท่าไหร่ เอาโคมแท้งก็ได้ไหมเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เราต้องเน้นสีเงินครับ สวยดีผมชอบ แทงแล้วต่อไปก็ engine ลงเครื่อง engine หน้าโหยเคแม่งโคตรเยอะเลย ขนาดไหนสวยๆสีส้มไม่เข้าต้องเอาสีเงินเงินเออนี่ไงเจ็ดเคห้าหมื่นหกแพงสัตว์ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยบาทจัดมา ต่อไปก็ air filter ไอ้อะไรวะท่อลมอ่ะ เออไส้กรองเออแม่งเรียกไม่ถูก เดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้เหมือนของอันเก่าเลยเหมือนของบัญชีแต่เราจะเอานี่แล้วกันแพงไว้ก่อน สามแปดเจ็ดหกศูนย์ ต่อไปก็ Engine จูน จูนเครื่อง อ่า จูนขั้นสุด มันได้แค่นี้ว่ะ ขั้นสุดมันยังไม่ปลดล็อกนะครับ สามหกร้อยบาท ต่อไปก็ ท่อ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เออ ท่อ โห อืม เราจะออกด้านหลังออกด้านข้าง ผมว่าออกด้านหน้า เอ้ย ออกด้านข้าง เอ้ย ออกด้านหลังก็สวยแล้วนะ ส่วนตัวผมไม่ชอบออกด้านข้างอะ Fender คืออะไรวะ อะไร มันคืออะไร อ๋อ ไอ้นี่เหรอ มันเป็นเหมือนลวดๆหรืออย่างอะ เขาเรียกอะไร อ๋อ กันคว่ำ เออ กันพลิกคว่ำ เวลาเราใส่ไฮดรอลิกครับ รถเด้ง รถเต้นอะที่เขาเรียกกันอะ ใส่ไปเก้าร้อย กัน กันมันคว่ำครับ เฮ้ย แต่ไม่ต้องใส่อะไรมันเกะกะว่ะ เออ ไม่ ไม่เอาอะ ผมส่วนตัวไม่เอาดีกว่าเหมือนเดิม ลบเก้าร้อยทิ้งไป อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ตัดออก ริว นี่คืออะไร ซี่เหล็กด้านหน้า สวยกว่าเดิมไหมเนี่ย ไม่เอากว่าเดิมๆก็สวยแล้ว ไม่ใส่ครับ ฮูด ด้านหน้าตรงนี้ใส่อะไรดี เฮ้ยเค เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อันนี้สวย นี่เลยสองพัน จัดมา ได้ลูก ฮอนเสียงแต่ โห มาเป็นโดเรมีฟาซอลาทีโดเลยครับ เอาแซนแต่ไหนดีว่า นี่ดีกว่า หมื่นห้า ชอบชอบชอบ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ต่อไปก็รูป ไปไม่เอา ไม่เอาดีกว่า ไฮดรอลิก ไฮดรอลิกเอาท่อไงดี สี่ in a row มีสี่ตัวเหรอ two by two สองต่อสอง V pattern วางไงดีวะ วางท่อไฮดรอลิก นี่การ V pattern แล้วกันสองหมื่น เฮ้ยมันสองหมื่นสองแสน สองแสนนี่หว่าสองแสนห้า แพงชิบหาย เพิ่งเห็นราคา ไม่เป็นไรกดไปแล้ว จัดมา ต่อไปก็ Interior แต่งภายใน อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้เก๊เหรอ โถปะ เอ้ย โอ้ยเคสวยว่ะ เฮ้ยยะ มีลายเสือดาวด้วย เราต้องเน้นเข้มๆขรึมๆ ไหนวะ สีไหนสวยนี่แล้วกัน ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เอ้ย ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่บาทครับ โอเค trim color เปลี่ยนสีได้ด้วย เจ เค เจ๋งว่ะ เราเอาสีแดงแล้วกัน คันนี้เขาเป็นเซตซีรีส์สีแดงครับ เดี๋ยวสีสีส้มก็สวยนะ จะว่าไป อ่า สีส้มก่อน ใครไม่ชอบ ใครบางคนแบบเออลืมบอกเลย ใครชอบสีรถคันไหนสีอะไรก็บอกกันได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะสีอะไรเนี่ย เอาตามตามที่ผมชอบไปเนี่ย อะไรเนี่ย ornament คือ อ๋อ ไอตัวตุ๊กตาตั้งหน้ารถ เหมือนเดิมครับ เราจะต้องเน้นยมทูต เอ้ย แต่รถนี้มันเป็นรถฮิปฮอปอะ ฮิปฮอปมันต้องอย่างนี้ป่ะ เออ ก็เข้านะ ไม่เอา เราจะเอายมทูต น่า ยมทูตถือเคียวครับ ต่อไปก็ไอ้ ไม้เข็มไม้ เคนี้โหละเอียดขนาดนี้เลย เข็มไม้ ไม่เอาเราต้องติดเปย์ครับนี่เลย สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบบาท Steering wheel ไอ้พวงมาลัย ยังไงดีว่าพวงมาลัย นี่เลยผมชอบอันเนี้ยสองหมื่นหนึ่งจัดมา บวกกับ column shifter level ไอเกียร์ใช่ไหม ไม่เกียร์มันเหมือนที่ปัดน้ำฝนเลยป่าวะมันเรียกว่าอะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดเคมีเป็นกระสุนปืนใน หน้าปืนเฮ้ย กันดูหน่อยสวยๆกระโหลกก็สวยนะ เฮ้ยมีอิลูมินาอิลูมินาติด้วยเยเคเอาอิลูมินาติเว้ย เยเคสี่ห้าหกศูนย์ อิลูมินาติ confirm ครับอืม อันนี้เยเคมีป้ายข้างหลังด้วย East Side ฝั่งตะวันตกฝั่งเออฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกเออ ไหนว่าโรสโตนแมกเนติก บอ วากอสเฮ้ยแซนอันเดสดิเราต้องเอสแซนอันเดสเออ เบนนี่เยสเค เราจะเราจะอยู่ข้างไหน <laughs> อันไหนดีเนี่ย นี่ติดนีออนด้วยนี่ดีกว่า เวลาให้เบนนี่มันนะครับเผื่องวดหน้าเราจะได้แบบ ซื้อของได้ถูกลงอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นพรีเซนเตอร์เขาหน่อยไอ้นี่อะไรวะอ๋อเครื่องเสียงเยสที่ extreme เลยเรากลัวอะไรตังเยอะสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีตังเยอะครับช่วงนี้รวยครับรวยได้แป๊บเดียวรวยได้ไม่กี่วันหรอกดูทรง <laughs> light color สีเหรอแสงแสงปัดไอที่ปัดไอเนี่ย โทนสีส้มออกสีส้มนี้ก็ต้องสีส้มสิจ๊ะ ส้มสว่างมั่งโอเคสองพันเจ็ด โอเคจัดมาต่อไปก็ light ไฟ ไฟด้านหน้า มันก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้ว ซีนอนสามพัน เริ่มแต่งไปแต่งมาเริ่มแพงแล้วนี่ออเลเอา เหมือนเดิมหน้าหลังด้านข้างอีกสามหมื่น บวกกับ neon color ไฟถ้าเราสีส้มก็ต้องไฟสีออกส้มๆป่ะ orange orange จัดมา หกพันหกร้อย พันหกร้อยบาทจัดมา ไอ้นีออนไปแล้วต่อไปก็ ลายเลเวลลี่เออมาถึงลายทีเฮ้ยเดี๋ยวดูด้านข้าง หาลายเจ็บๆลายแสบๆ ทำไมมันเหมือนลายน้อยเลยอะ ลายมันไม่น้อยหรอกคือลายสติกเกอร์มันติดไปกับรถเราอะมันเรียกว่าไงสีมันกลมกลืนนะครับ แต่ค่อยเปลี่ยนสีได้มั้ง ไม่น่ามีปัญหาแล้วเอาเอานี้ก่อนกัน เอาลายไว้อะไรอย่าง การขโมยมีอยู่แล้วรถเราต่อไปทะเบียน โอ้โหเคแม่งแต่งขอบทะเบียนได้ด้วยขอบป้ายทะเบียน อะไรดีอะเฟรมไหมเป็นไฟไม่เอาให้สวยหัวกะโหลกดีกว่ารถเหมือนรถซาตานอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดสี่สองห้า เอาใหม่เขียนใหม่ จัดมากดแล้ว แล้วก็ทะเบียนด้านหน้าเอ้ยอ๋อติดป้ายข้างหน้า เยสเค มีเขียนด้วยเป็นนี่ แพนิค เหมือนเป็นชื่อทีมฟุตทีมบาสเกตบอลป่ะวะ เออ หรืออะไรอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็เดาไปเรื่อย ไหนดีเอาไหนดีนะ นี่แล้วกันเบนนี่ Original Motor Work ทำอะไรทั้งทำให้สุดครับเป็นพรีเซนเตอร์เขาเฉย ต่อไปก็เอ่อทะเบียนเนี่ยทะเบียนของแท้แล้วเลขทะเบียน สีเหลืองกับสีดำเข้าสุดแล้วหกร้อยบาท ต่อไปก็ respray เปลี่ยนสีนี่ไงมาแล้วเปลี่ยนสีสีแรก ผมส่วนตัวนะผมชอบสี metallic อ่ะ มันดูแล้วมันสดใสเฮ้ยสีดำก็สวยนะ โอ้สีกาไฟเฮ้ยเจ๋งแจ๋วแจ๋ว ดำขาวโคตรสวยอะแต่ข้างในเป็นสีส้มอะ มาดูกัน เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยโอ้โหเริ่มชอบส่วนเริ่มเริ่มมีความหลงใหลในรถมัสเซิลแล้วเฮ้ยนี่ก็น้ำตาลก็สวยนะ สีดำดีกว่ามั้ง เนาะเห็นได้กับผมปะ สีดำแล้วข้างในเป็นสีส้มอะสวยนะเฮ้ยสีนี้ก็สวยอะ white red ชมพูมาเลยไหม ยังไม่ปลดล็อกสี สีดำไหม สี carbon black ก็สวยกาไฟก็สวยโอ้โหเอานี่กัน carbon black สีถูกถูก วางจ้างเบนนี่มาทาสีบ้านให้มั่งดิสีถูกขนาดนี้ <laughs> ก็ว่าไปเฮ้ยต่อไปก็สีที่สองดิเออ เม metallic ใช่ไหมเออ metallic อ๋อสีที่สองมันจะเป็นเหมือนขอบขอบเส้นๆนี้ใช่ไหม แล้วก็เริ่มไปถึงสีเบาะด้วยเอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ต้องหาสีตัดเทียสีดำ ตัดแบบเด่นเลยอะ ยังไงดีนะ แต่ก็ไม่ต้องเอาเด่นมากก็ได้ ให้มันกลมกลืนไปก็ได้ อืม คิดหนัก คิดหนักนิดนึงครับเพราะว่าสวยอะให้เหลืองก็สวย ส้มไหมเฮ้ยเออนี่ก็สวยเอ้ยมันสีเหลืองดิออกส้มๆนี่ส้มของแท้ ดำส้มไหมเออเข้าท่าดีนะ เดี๋ยวลองดูสีแดงดิ สีแดงจะเข้าไหมไม่เข้าอ่ะ สีเงินเหรอ อืม สีเงิน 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 มันจะนานเพราะตรงเลือกกันแหละ สีเงินแล้วกันอะ เอาเป็น Dark Steel แล้วกัน นี่เลย หกร้อยห้าสิบบาท จัดมา ต่อไปก็ Trim Color สีไอ้ข้างในอีกแล้ว เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เหรอเราอะ นี่ไงเป็น orange นะเออ คูเอมเบม ติดด้วยอ่าตาสัญลักษณ์เรา ไอ้ยะ สวยสาด ตาสัญลักษณ์แม่ง แลดูเหมือนเด็กยังไงไม่รู้ ไม่เป็นไรเด็กเปิดเทอมกันหมดแล้ว โอเค ต่อไปก็หลังคา ก็ต้องรู้บ่ ไม่อยากติดหลังคาได้ปะ เฮ้ยแต่สต็อกก็รู้ก็สวยเนี่ย เอาไงดีครับท่านผู้ชม เปิดหรือใส่หลังคาดี แต่บัญชีเราก็เปิดไปแล้วนี่หว่า เราปิดมั้งดีกว่ามั้ง เนาะ เอาไหม <laughs> ยังไงดีคิดหนัก สีเดิมก็สวยนะมันกลมกลืนดี แต่ถ้าสีตัด ก็สวยดีอะ เออ เอาไหนดีวะเนี่ย คิดหนัก อันนี้แล้วกัน เหมือนเดิมเลย ใส่หลังคาไปเหมือนเดิม ไม่อยากเปิดหลังคาครับ ถ้าขายขายได้ โอ้โห ห้าแสนเอง แต่งมันต้องแพงทันมิชชั่น ใส่ไป แปดพัน ต่อไปก็ทั้ง ทั้งนี้ข้างหลังใช่ไหม เออ เครื่องเสียงด้านหลัง เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ย เย็ดเข้ เฮ้ย อันหลังๆชอบว่ะ สีสวย อันนี้ก็สวยเนี่ย เราต้องเน้นลำโพงเยอะครับ เพราะว่ามันเป็นไฮดรอลิกอ๋อ อยากเปิดเพลงได้จังเลย ถ้าเปิดเพลงได้แบบไม่ต้องติดลิขสิทธิ์นี่ก็ดีเนาะ เปิดแล้วเต้นรถรัวๆแล้วอ๋อใส่ไปด้วย เดี๋ยวแท้ง ต่อไปเทอร์โบ เทอร์โบยังไม่ปลดล็อก ผ่านต่อไปล้อ ล้อเนี่ยปัญหาผมแล้ว แต่มันต้องเอาของเบนนี่น่ะ เพราะว่า ปกติผมอะถ้าแต่งรถสปอร์ตพวกอะไรเงี้ยผมจะใช้ high-end ไง ประเด็นคือรถพวกเนี้ย รถ muscle มันใส่ high-end ไม่เข้าครับผมว่านะ มันต้องเบนนี่ว่ะ เฮ้ยหรือ lowrider ดี เพราะมันเหมือน lowrider เอ้ยแต่มันไม่ใช่ lowrider อะ เฮ้ยใส่ lowrider ไปไม่เข้า ถ้าใส่ออฟโรดได้ไหม เฮียล้อออฟโรด ไม่เข้าอย่างใหญ่หลวงครับ muscle เนี่ยล้อ muscle เออ ต้องหาเอาล้อ muscle มาใส่เข้า ล้อโคมไปแล้วกัน แต่ไม่ต้องเลือกสีล้อ ง่ายดี ถ้าที่ดูนะผมมีสองอันนะอันนี้กับอันเนี้ย อันไหนดีวะ อืม อันนี้กันรูมันเยอะดี ห้าเก้าหกสามห้า แต่งเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ยดูทรง <laughs> ขอบนหน่อยแม่งแพง ต่อไป wheel color เอ้ยไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ต่อไปท้ายใส่ยางหน่อย ยางต้องยางดีมันชื่ออ่านเอาไว้ Deck Radial ใช่ปะ ห้าพัน จัดมา Tire Enchantment ใส่ยางกันกระสุนให้ด้วย Bullet Proof มีน้องเขาเคยบ่นว่าพี่คลิปแรกพี่ไม่ได้ใส่ ยางพี่ไม่ได้ใส่ยางกันกระสุนนะอ๋อโทษครับผมลืมครับ <laughs> จบไหมคำว่าลืมเนี่ย <laughs> ง่ายๆเลย สีควันสีอะไรนะสีเบอร์ล้อยางเนี่ย เหมือนเดิมสีส้ม ส้มแปดหมื่นห้า จัดมา หมดยังวะล้อต่อไปก็อะไรอะ window หน้าต่างโอเค หน้าต่างเราจะปกปิดคนข้างในไหม อยากเปิดอะ เอาประมาณไหนดีวะ เฮ้ยแต่แม่เมืองไทยแดดมันร้อนครับใส่ไปเถอะห้าพันอะ ใส่ให้ตำรวจแม่งโบกไปเลย <laughs> โอเคแต่งครบแล้ว ดูซิถ้าเกิดเรามาขายเนี่ยที่เราแต่งมาทั้งหมดเนี่ยแต่ขายได้อะไร หกแสนโอ้พระเจ้า ขายได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของการแต่งมั้ง โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปดูขั้นตอน test รถอีกกันอีกทีแล้วกันนะครับไป โอเคครับเรามาถึงที่ที่เราจะมา test รถกันแล้วนะครับโอเคก่อนอื่นเลยเรามาดูภายในกัน มันก็โอเคนะ สวยครับผมส่วนตัวผมผมมองว่ามันสวยแหละชอบอ่ะ ดูดูใกล้ๆเปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนสิลูกเออ เดี๋ยวนี้ประมาณนี้นะครับ สวยถือว่าสวยใช้ได้ครับถ้าเราไปนั่งข้างในก่อนเทคไปนั่งข้างในก่อนอ่าโอเค ขึ้นรถแล้วมานั่งในอ๋อสีส้ม แล้วมีเครื่องเสียงภายในด้วยอ๋อเบสตึ๊บแน่นอน รถรถคันนี้ไม่น่าจะนั่งได้สองคนเนาะอืมแต่ว่าข้างหลังความจริงมันก็มีที่นะ ให้คนปีนเข้าไปนอนได้อีกคนหนึ่งทุยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ชีวิตจริง เฮ้ยเออผมว่าผมลืมอะไรโถเอ้ยลืมบวกค่าใช้จ่ายในทั้งหมดนี้แป๊บนึงเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึง ไปบวกก่อนอีอี โอเคครับเราตอนนี้ผมก็ได้รวมราคาค่าใช้จ่ายในการแต่งรถคันนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายในการแต่งรถครั้งทั้งหมดครั้งของ ของรถคันนี้ทุยพูดลิ้นติดปันลิ้นลิ้นติด ลิ้นพันกันแล้ว ราคาทั้งหมดครับก็คือ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสี่ บาทนะครับพอดีถ้วนโอเคเรามาเทสรถกันดีกว่าครับ ไป อืมหลังจากที่แต่งกันนะครับก็ มันก็เหมือนจะ เหมือนจะแรงขึ้นนิดนึงเนาะเพราะเราก็จูนเครื่องไปเหมือนกันนะครับ ลงเครื่องใหม่ Engine จูนเรียบร้อย เฮ้ยได้อยู่นะ โอเคเลย ประเด็นคือผมอยากรู้ว่าไฮดรอลิกมันใช้ยังไงผมก็กดไม่เป็นนะไฮดรอลิก ใครรู้ก็เมนไว้ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคขอบคุณมาก <laughs> ถือว่าแรงใช้ได้ครับก็ถามว่ารถคันนี้ถ้าเกิดเงินเหลือเอ้ย ถ้ามีเงินควรจะแต่งไหมผมแนะนำว่าถ้าเงินเหลือค่อยมาแต่งดีกว่าครับไปแต่งคันอื่นกันดีกว่ามั้งเนี่ย แต่มันก็สวยนะผมว่าผมว่าโอเคอะ มองไกลคล้ายๆฟีนิกซ์ครับโอเคครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงงั้นเดี๋ยวก็ขอตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน Modify คลิปหน้า ถ้าใครอยากให้แต่งรถคันไหนอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเจอกันในที่ Fanpage ด้วยนะครับ กดถูกใจเยอะๆด้วยล่ะ โอเคครับอย่าลืมกด subscribe และแชร์คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันครับผม สวัสดีครับ